จะปีใหม่แล้ว ก็จะก็เตรียมเปลี่ยนรถใหม่กัน มา วันนี้ก็มาดูรถเข้าใหม่กันมากำลังหารถกันใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ก็เป็นรถกระจกเลย แต่เดิมอ่ะมันเป็นรถรับส่งเด็กอนุบาล
อนุบาล
ใช่เด็กอนุบาล
มาโรงเรียนอนุบาล
ใช่ มาตัวเนี้ยเป็น ISUZU NKR
ร้อยสิบแรงม้า
ร้อยสิบแรงม้า
ปึ๊บ
ก็มาดูข้างในกัน
ภายในหัวเก๋งในหัวเก๋ง
ข้างในก็เดิมๆสวยๆเลย
ภายในหัวเก๋งนะคะ ลูกค้า ภายในหัวเก๋งสวยๆเลยเบาะก็สวย เอ่อหลังคาครบหมด คอนโซลสวยเดิมๆ คันนี้เป็น ISUZU NKR ร้อยสิบแรงม้ารถห้างแท้จาก
นี่ภาพสวยตอนตอนไปซื้อนะเขายังขับขับรับส่งอยู่นะ
สวยๆ
คือยังใช้งานตลอดอ่ะ แบบไม่ได้จอดทิ้งไว้
ภาษีขาดไหมลูก
ภาษีไม่ขาดยังขับตลอด
ภาษีเต็มๆเลย พี หกแปด ค่ะ
ดูสิอันเนี้ยมีกันชนให้ด้วยนะ ดูดีสวยกิ๊บเลย
หม้อแบตกี่ลูก
ถอยก่อนดิ
หม้อแบตเตอรี่สองลูกนะคะ ยี่สิบสี่โวลต์ปกติ ดูคัสซีค่ะ โอเค
ใกล้ใกล้หน่อยสิ
ได้เลยต้องใกล้ๆเลย
ไม่ตอน
ยางดีหกเส้นเลยนะลูกค้า คันนี้ยางสวยๆเลย
ดู ดูกระจกสิอันนี้เป็นรถกระจกนะ เนี่ย เพราะถ้าไม่มีกระจกเดี๋ยวเด็กมันหลุดออกมาหลุดออกมา
ทำไม กระบะยาวกี่เมตร
ยาวกี่เมตร จะถามคุณครับจะถามเองมายาวกี่เมตร
กระบะยาวสี่เมตรสามสิบไม่รวมบันไดนะคะลูกค้า
เมตรสามสิบไม่รวมบันได
กว้างสองเมตร
รถสวย ดูนี่มาดูล้อมาดูขนาดล้อกันก่อนมา
ขนาดล้อเหรอลูก
สวยแล้วดีมีจริงใช่ไหม
ขนาดล้อจะเป็นเจ็ด ร้อยขอบสิบหกนะคะ
ดูสิ สีฟ้าสวยๆเดิมๆเลย ดูข้างในกันมา
มีชั้นวางกระเป๋าให้ด้วย สองข้างเลยนะคะ ลูกค้าชั้นวางกระเป๋าสองข้างเลย
เดี๋ยวผมพูดเลยครับถามจริงพูดทุกอย่างเลยไม่ได้นะให้ผมพูดมั่ง
เอาล่ะ เอาคุยคุยคุย
เออนี่มาดูกระจกกันนี่มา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 
นี่ก็จะ
มีคนขาดคุยไม่ได้แล้ว กระจกเปิดปิดได้ทุกบานเลย
อ่าเราเปิดดูดิเปิดทุกบานไหม
ไม่ต้องกลัว ใช้มาเปิดทุกบานเลยไม่ได้นะ
<laughs> ลองลองลอง sample sample
เนี่ย sample sample เนี่ย เปิดปิดไม่ต้องกลัวว่า เอาไปแล้วใช้งานไม่ได้อ่ะใช้ได้อยู่แล้วแล้วแถม
ฝนตกกันฝนได้ กันได้ไหม
มันก็กันได้สิกันกันเข้าได้แต่กันออกไม่ได้
วันนี้มีฝนอ่ะมีพัดลม
อันนี้ พัดลมก็มีนี่
พัดลมกี่ตัว
อันเนี้ย พัดลมใช้งานได้ทุกบานเลย
ทุกอัน
ทุกใบเลยเออทุกใบสิ
ทุกใบอ่ะมีกี่อันมีกี่อัน
ทุกใบ แปด
ใช่ที่ไหนล่ะลูก
สี่ สี่สี่ก็แปดนี่ครับ
สี่ตัว
ก็สี่สองสามสามสี่เออบอกเลขผิด
<laughs>
สี่ตัวมีพัดลมสี่ตัว ยิ่งหน้าฝนเนี่ยต้องปิดหน้าต่างเปิดพัดลมช่วงร้อนๆนี่สบาย
บาย
มาดูข้างในกันมา
ดูเบาะดิสิดูเบาะดิ
บอกแล้ว
นั่งดีไหมนั่งดีไหมลองนั่งดิ
บอกก็บอกก็ไปดีเลยนี่ เรียบกิ๊บเลย
สวย
ขับไปไหนเนี่ยเขาเชื่อเป็นคันใหม่แน่ๆเลยล่ะ ข้างนอกดู
เบาะหุ้มใบ
ดูเฉยๆดูข้างนอกนะคันใหม่เลย
รถคันนี้สวยจริง มีเสริมสวยพร้อม คือมีกันชนตรงขอบแดงขาวเนี่ย เป็นกันชนของมัน แล้วยังมีกระจกอีกนะตัวเนี้ยพลาดไม่ได้เลย รถกระจกเปิดปิดได้ครบ แล้วแถมคันเนี้ยถูกแล้วดี ด้วยความที่มันเป็นรถรับส่งเด็กอนุบาล จึงต้องมีความปลอดภัยระดับสูงเลยล่ะ เป็นรถรับส่งเด็กนี่ เขาก็ดูแลรถอย่างดีเลยอะ ตอนไปซื้อนี่ เครื่องดีมาก เพราะมันเป็นรถรับส่งเด็ก มันก็ต้องดูแลเครื่องอย่างดีเลยล่ะ แล้วก็นะ รถทุกคันในร้านรุ่งโรจน์เนี่ย มีคลิปที่มาที่ไปของมัน ตอนเราไปซื้ออะเรามีคลิปให้ดูด้วยทุกคันเลย บางร้านอ่ะอาจจะไม่ได้เห็นสภาพเดิมๆของมัน แต่ร้านเราอ่ะมั่นใจในการคัดกรองของเราเอง ว่ารถมันดีจริง สำหรับใครที่ต้องการรถรับส่ง เป็นรถกระจก รถดี ถูก ก็ถูกแล้วดี คันนี้ก็พลาดไม่ได้
ข้างในก็สวย
ข้างในก็สวยเลยพูดว่าคันใหม่ได้เลยเนี่ย
คันใหม่
ภายนอกความสวยมันนะ ดูสิเขาดูข้างใน
เสริมเบาะกลางนะคะบรรทุกได้ประมาณนักเรียนนั่งก็อยู่ประมาณสี่สิบอัพขึ้นค่ะสี่สิบ สี่สิบห้าคน ยืนนี่ก็เป็นร้อยไหม
ร้อยแล้ว
ยืนเป็นร้อยเลย
ยืนนี่ ยืนนี่โดนพัดลมเต็มได้ยืนนี่ มาครับมาดูข้างในกันมามาดูความสวยข้างในกันมา
สบาย ไปเลย
มาดูความสวยข้างในกันมา เนี่ยสีสวยๆเลยบอกว่าสวยๆ ใช้งานได้ครบทุกอย่าง
ดูชั้นวางกระเป๋าให้ด้วยลูก
ชั้นวางก็มี
ได้เยอะเลยกระเป๋า
ไม่ต้องกลัวไม่มีที่วางกระเป๋านะ อันนี้มีให้ครบเลย รถดีถูกด้วย
ขาดูเลทเงาวับเลย
ใช่นี่หลังคาขาวๆนี่นี่ ถูกแล้วดีนี่ ว้าสวยขนาดไหนบอกก็ไม่ใช่เล็กๆนะ คนก็ได้บันไดนี่เห็นไหมเนี่ย
เรียงข้าง
เอียงข้างสามคน
หนึ่งสองสามขึ้นพร้อมกันสามคนเรียงข้าง
ใช่
สองคนพอแล้วมั้ง
สองคนก็แออัดเต็มแล้วล่ะ
กันข้าง
กันข้างก็กัดชนก็มีด้วยข้างแล้วคนชนก็มี
กันข้างกันข้าง
ดูดิมาดูคัสซีกันมา
ดูคัสซีกัน ดูคัสซีนะคะ ลูกค้าคัสซีสวยๆเดิมๆเลยค่ะ อ่าตรงหมอนคันนี้เป็นเหล็กนะคะ ลูกค้าแต่พื้นเป็นไม้นะคะ ตรงหมอนของเขาจะเป็นเหล็กค่ะ มาตรฐานเลยแข็งแรงเลยลูกค้า ตรงหมอนเหล็กค่ะ
ถ่ายอะแม่ ที่นี่แคบฟุกถ่ายเองดูแคบเลย อันนี้จะไปเสียงใส่อีกนี่ถ้ามันดูคลิปยาวอีกนี่ ภาคเสียงใส่ได้ไม่ได้ไมค์มาดีๆแล้ว นี่สวยๆเลย ไม่ ฟังคนขับกันมา
มาดูฟัง คนขับนะคะ ลูกค้า คันนี้ยาวสี่เมตรสามสิบนะคะ ไม่รวมบันไดกว้างประมาณสองเมตร ฝั่งคนขับก็สวยค่ะ
สวยเลยบอกก็บอกก็ไม่ใหม่เลยล่ะ
หุ้มใหม่เลย
ใหม่หุ้มใหม่เลยนี่
คนขับหุ้มใหม่ มีพัดลมด้วย
นี่ สวยๆคันนี้พัดลมเยอะจริงนะอย่างเงี้ย
ห้าตัว
ห้าตัวไม่ต้องกลัวร้อน คนคนขับไม่ต้องกลัวร้อนคน ขึ้นก็ไม่ต้องกลัวร้อน อืมไม่ต้องกลัวร้อนสักฝ่ายแล้วแหละ สวยเลยเกียร์ก็เกียร์สั้น รถเนี้ยเป็นรถกระจกด้วยนะ
ยกหัวได้ด้วย
ยกหัวได้ครบเซต
อ่า ป้ายภาษีอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้า สามสิบเอ็ดมีนาหกสิบแปดค่ะ
Nope.
รถสวยมาก อ่าทางร้านทำอะไรให้มั่ง
ทำอะไรให้บ้าง ยางหน้าเนี่ยต้องเปลี่ยนให้อยู่แล้วยางหน้า
ไม่เปลี่ยนลูก
ทำไม
รถคันนี้ยางดีหมดหกเส้นเลย
โอ้ดีหมด
ใช่
เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนให้อยู่แล้ว
ใช่เจ้าของเขาเดิมเขาใช้งานอยู่
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วเหลือแค่เหลือแค่รถเนี่ย
ไม่มี เหลือแค่รถอ่ามาคุยเอา
เหลือแค่รถเนี่ยคันเนี้ยคือมันดีมันเขาใช้ตลอดเนาะไม่ใช่รถจอด
ใช่ดูดูยางนะคะ ลูกค้ายาง ยางยังดีค่ะสองเส้นสี่หกเส้นเลยนะคะยางคู่หน้าก็ดี
ไม่เปลี่ยนให้เดี๋ยวเราลดให้ก็ได้
ใช่
ตอนนี้ตอนเดิมมันอยู่สามแสนเก้าหรือสามแสนแปดแล้วลดให้เท่าไหร่
อ๋อตอนนี้คันนี้เหลือสามแสนนะคะหกหมื่นแปดพันบาทค่ะ
ใช่ตอนเดิมเนี่ยภาพเนี่ยเราหาสามแปดแปดนะแต่อันเนี้ยเอาไปเลยสามแสน
หกหมื่นแปดพัน
หกหมื่นแปดพันเพราะมันใกล้จะปีใหม่แล้วด้วยละเอา
เอาของเหลวของเหลวละทางร้านเปลี่ยนให้หมดนะคะ
ของเร็วเปลี่ยนให้หมดไม่ต้องกลัวว่าเอาไปแล้วเราต้องไปทำอะไรเองตรวจเช็คเอง เราเปลี่ยนให้หมดแล้วมีการสอนตรวจเช็คนิดหน่อยให้เผื่อลูกค้าไม่รู้จุดมันว่าจุดนี้เปลี่ยนตรงไหนเพราะบางคันมันไม่เหมือนกันไง
ใช่ ใช่ อืม ใช่
เรามีบอกจุดมีสอนยกหัวด้วยเอ้า
ใช่ ได้
ตอนมาดูอ่ะ
น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายเปลี่ยนใหม่หมดนะคะพวกกรองก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว
เปลี่ยน
ระบบไฟครบไหม
ครบพัดลมยังติดไฟก็ครบเหมือนกันแหละ
ใช่
สวยเลยมา ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกด subscribe ด้วย จบบ๊ายบาย
ร้านอะไรร้านอะไร
ร้านรุ่งโรจน์ขอนแก่นละกัน
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
เพิ่งไปนะกลับมาก่อนตอนนี้มาดูสภาพเครื่องตอนแล่นกันก่อนมา ลืมได้ยังไงเนี่ยมาดูสภาพเครื่องตอนแล่น ว่ามันดียังไงมาเดี๋ยวขึ้นไปนั่งฝั่งคนขับเลย
ไป
เออมามามาเอาตัวมาเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปเลยเอากล้องมาเลยเดี๋ยวครับเดี๋ยวให้ดูเอง
สตาร์ทรถก่อนสตาร์ทรถก่อน
สตาร์ทรถก่อนเอาสตาร์ทรถก่อนสตาร์ทรถก่อนฟังเสียงรถก่อน
อ่าได้แล้วอ่ะลูก
เครื่องนิ่มมาก
เนี่ยขึ้นเกียร์มาเดี๋ยวพาไป
เครื่องนิ่ม
พาไปขับกันมา มาลองสภาพเครื่องกันมา เสียงรถแน่นๆเลยนะนี่
นิ่มด้วย
ฟังเสียงเอาเลย
เครื่องนิ่มกิ๊บ
คันนี้ดีจริงแหละมันรถเราส่งเด็กเนาะ เขาต้องเลยไอดีแล้ว มาดูเสียงเครื่องกันมา ตอนเช้ารถเยอะๆ
ได้ เช้ารถก็จะเยอะหน่อยเวลาเร่งรีบ
ไป ฟังเสียงรถเอาเลยเสียงเครื่องเอาเลย
ในของเราจับมือเดียวแล้ว
รถรถนิ่มจริงคันนี้ เกียร์ก็เกียร์สั้นด้วย ขับสบาย
จับมือเดียวสบาย อ้อมีลมเขาเนี่ยเปิดสลูเปิดไอ้
เออว่ะ
เป็นรูไอ้นั่นรูไอ้ นั่นเนาะ
ใช่มันมันเป็นรู
แล้วก็มันเป็นสันรูไปแหละลูกสันรูเปิดแล้วลมระบายเข้า ไม่มี
ไม่ต้องเปิดแอร์แล้วเย็นเลยเนี่ยดูสิ อันนี้มันจะรูข้างบนอ่ะแล้วก็ลมมันก็พัดพัดเข้ามาตรงเนี้ย คือไม่ต้องใช้แอร์อ่ะแค่ขับไปก็เย็นแล้ว ไม่ต้องเปลืองค่าไฟด้วย ไฟรถ ขับนิ่มสบายเลย
เลี้ยวแล้ว โอเค เจอแหละ